สวัสดียามเช้านะคะ พามาฟังเสียงนกเสียงการ้องตอนเช้านะคะ วันนี้ฝนปอแปะอยู่นะคะ สดชื่นไปทั่วๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดูต้นไม้นะคะ ดูต้นไม้ข้างทาง บรรยากาศดีนะคะ ฝนเปาะแปะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินไป ทางนู้นนะคะ ทางสะพานเนาะ ยังเช้าตรู่อยู่นะคะ ฝน ฝนยังลงเม็ดอยู่นะคะ น้ำ ไปดูสะพานนะคะ ไปว่าจะพาพาไปดูสะพานนะคะ ว่าจะมีน้ำไหม เดี๋ยวตามมานะคะ ก็จะเป็นดอกมะกอกป่านะคะเพื่อนๆ ที่ร่วงลงมานะคะ กลัวหมาเราเห่า <laughs> พูดเบาๆกลัวหมาเห่า จะเดินสะพานมีน้ำหรือยัง อากาศดีมากเลย ถ้าฝนไม่แรงนี่ก็ ถือว่า โอ้ น้ำ ถนนเส้นนี้เดินตอนนี้ลำบากนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นที่ร่มๆนะคะ เวลาก็อยู่ข้างบนนะคะ มองไปข้างหน้านะคะเพื่อนๆ โอ้ ดินล่มนะคะ ดินล่มเดินลำบาก ก็มาดู พอมีน้ำไหม ก็พอมีนะคะ นิดหน่อย ก็พอมีนะคะ มองจากสะพานลงไปนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ก็จะมีน้ำเป็นหย่อมๆ ตรงที่มีน้ำรู้สึกว่าจะเป็นบ่อที่เขาขุดเขาขุดนะคะ เขาขุดโดยส่วนตัวนะคะ มันก็จะมีน้ำเนาะ แต่ถ้ามันมีบ่อก็คงจะต้องไหล แล้วก็เลี่ยรายไปตามคลองนะคะ บังเอิญน้ำไปลงอยู่ตรงที่ที่ขุดไว้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะมีตั้งหกเจ็ดร่องหรือเปล่า ตามที่เคยไปเดินไปดูนะคะ ส่วนมุมโน้นก็จะเป็นมุมบัวนะคะ เดี๋ยววันสายๆ ถ้าเกิด ฝนไม่ตกนะคะ อาจจะได้เดิน พาไปชมนะคะ ว่าน้ำในคลองตอนนี้ เป็นอย่างไรนะคะ ยังแห้งอยู่นะคะตรงนี้ ส่วนสวนพริกเป็นยังไงบ้างเนาะ สวนพริกหน้าฝน ส่วนสะพานข้างนี้ก็ยังแห้งกรังอยู่นะคะ น้ำยังไม่ไหลเลยนะคะ ตอนนี้เขาทำถนนตัดไป สู่เส้นทางหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางไป สวนเขานะคะเพื่อนๆ สวนคลองข้างหน้ามุมนี้นะคะ น้ำยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ขุดไว้นะคะ ก็รอชมตอนที่น้ำหลากนะคะ เพราะว่าไปวายจะไม่มาจับปลาตรงนี้นะคะ ที่ไปวายจับปลานะคะ ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะคะ ฝนลงเริ่มลงแรงแล้วนะคะ วายก็ขอตัวนะคะ ขอให้ทุกเพื่อนๆทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ทั้งหมดที่นี่มีสี่หมู่บ้านนะคะ ที่ใกล้เคียง หมู่บ้านข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านที่ติดกับ บ้านนี้นะคะ ระยะทางก็ไม่ไกลนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆปังๆกันนะคะวันนี้ ถ้าใครชอบเสี่ยงเนาะก็ขอให้มันหมานเด้อ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้